ก็สวัสดีครับเพื่อนๆนาๆนักตกปลาทุกท่าน สำหรับวันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยกับช่อง เนตรสหายสายเย่อ วันนี้เราพาเพื่อนๆนาๆมาตกปลา คลองธรรมชาติครับผม สำหรับวันนี้เราก็เอาคันชิงหลิวกับหน้าดินมาด้วย เดี๋ยวเรามารอชมกันว่าเราจะมีตัวมาฝากนาๆหรือเปล่า สำหรับวันนี้ก็มีเวลาครึ่งวันเหมือนเดิม สำหรับหมายวันนี้ก็ เขาฉีดยาผักตกลอยเต็มเลยครับ คือมันเริ่มแห้งแล้วเพราะมันโดนยา หรือจะมีตัวเข้ามากินหรือเปล่า ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะที่เข้ามารับชมด้วยนะครับผม ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับผม เดี๋ยวเรามารอชมกันว่าวันนี้เราจะมีตัวมาฝากนานาหรือเปล่า ก็เช่นเคยครับมีเวลาครึ่งวัน ก่อนจะเข้างานตอนเย็น งั้นเราไปรับชมกันเลยครับผมไปครับ ตัวแรกของวันนี้มาแล้วครับผม ปลาตะเพียนครับผมใสสวยแล้วครับกินตะกร้อหน้าดินครับผม นี่ครับ ตัวแรกของวันนี้ ไปครับ หายเต็มแล้วครับผม ติดทั้งปากติดทั้ง คีบ ปลาคางดำครับผม มาแต้มแล้วครับผมปลาพรม นี่ครับ ปลาพรมครับผม ตัวสวยเลยครับผม มาอีกแต้มแล้วครับผม ตะเพียนตัวสวยเลยครับ มาอีกแต้มแล้วครับผม ตะเพียนสวยๆ ปลาพรมสวยๆครับตัวนี้ไซส์ใหญ่กว่าตัวแรกครับผม นี่ครับ ไซส์สวยเลย ไปครับไปชมกันต่อ มาอีกแต้มแล้วครับตามมาติดๆครับผม มาอีกแต้มแล้วครับผม ครับ ช็อกเกอร์ นึกว่า โดนตัวใหญ่แล้ว มาอีกเต็มแล้วครับผมตัวสวยเลยครับผม ตะเพียน ใสสวยเลยครับ มาอีกเต็มแล้วครับผม มาอีกแต้มแล้วครับผม มาอีกแต้มแล้วครับผม เทียนสวยๆนะครับ เมื่อกี้พอดี เอาเก้าอี้มาวาง ทับโดนคันเบ็ดหักเลยครับผม ต้อง แก้ไขระยะก็เลยสั้นไปหน่อยหนึ่ง ตัดออกไปประมาณสักคืบกว่าๆพอดีเอาเก้าอี้มาวางไม่ได้ดูคันเบ็ดโดนหักลงป๊อกเลย โอ้งานเข้าเลยครับผม ไปครับชมกันต่อ มาอีกแต้มแล้วครับผม โหสวยเลยครับ มาแล้วครับผม มาแล้วครับ นี่ครับ ตัวสวยเลยครับผมเนี่ย นี่ครับ โหย อย่างใหญ่ครับ โหดูดิ อย่างใหญ่ครับ โอ้ย ตะเพียน โคตรใหญ่เลยครับ สุดยอด ก็สวัสดีครับเพื่อนๆนะ วันนี้เราก็ได้เวลากลับแล้วครับผม สำหรับหมายนี้ก็ถือว่าสุดยอดครับช่วงเช้าไม่ค่อยกินมากินช่วงสาย ก็ คันหน้าดินก็ตีได้มาตัวเดียวก็เก็บเบ็ดไว้ มาตกชิงหลิว2คัน ระยะ ริมฝั่งก็ประมาณ3เมตรไม่กินช่วงระยะประมาณ น่าจะ5เมตรกว่าครับผม โหกินดีมากเลยครับ กินแบบวางคันไม่ได้เลยต้องถือไว้ตลอดหย่อนเป็นกิน หลุดมั่ง ได้มั่ง เดี๋ยวเรามารอ ดูผลงานว่าเราได้กี่แต้มเดี๋ยวเราไปดูกันครับผม ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะที่เข้ามารับชมด้วยนะครับผม ตอนนี้ผมก็ แบตเหลือประมาณ 40% ผมขอ ถ่ายคลิป เก็บไว้ก่อน เพื่อ ช่วงท้ายมันถ่ายไม่ได้กลัวแบตหมด อันนี้ เดี๋ยวผมจะตกต่ออีกนิดนึง เดี๋ยวเรามาดูผลงานกันว่าเราจะได้เท่าไหร่ก็ฝาก ขอบคุณเพื่อนๆนะที่เข้ามารับชมด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับผมส่วนพิกัดหมายเดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ตรงที่ข้อความนะครับผมถ้าใครอยากมาก็มาได้เลย ก็สำหรับหมายนี้ก็ confirm ไม่ได้นะครับผมบางวันก็กินบางวันก็ไม่กิน ก็แล้วแต่จังหวะนะครับผม แต่สำหรับวันนี้กินดีมากครับเดี๋ยวเราไปดูผลงานกันครับ ไปครับ วันนี้ ตกชิงหลิว มาดูกันจะได้เท่าไหร่ โอ้
โอ้ได้ตัวใหญ่ด้วยเหรอ
นี่ครับผลงานวันนี้ ปลาเข้าเกินคาดวันนี้ น่าจะหลายโลอยู่ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชม